สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปพิเศษมากๆนะคะ ที่อาจารย์จะทำนายดวงรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง แบบฉบับ สิบสอง นักกษัตริย์นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากดูเป็น สิบสอง ราศีเป็นดวงรายปี สองห้าหกห้า สามารถไปดู playlist ด้านล่างอาจารย์ลงไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะอาจจะมี playlist แล้วก็ลิงก์ต่างๆตามราศีที่เป็นดวงรายปีให้กับทุกท่านได้รับฟังรับชม สามารถไปคลิกดูได้ตรง description box นะคะแต่สำหรับท่านใดที่อยากดูเป็น สิบสอง นักกษัตริย์ให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะคะะก่อนอื่นเป็นปีใหม่เนาะอาจารย์ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญนะคะคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาที่ไม่เกินกรรมสิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าคุณมีสตินะคะสติมาปัญญาเกิดสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับคุณฉะนั้นอาจารย์ขอให้คุณร่ำรวยเงินทองและร่ำรวยสติปัญญามากๆนะคะอ่าแล้วก็ไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัยหายห่วงนะคะเดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็ขอให้มีสุขภาพกายและใจแข็งแรงทั้งตัวคุณและครอบครัวของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะก็เรามาเข้าเรื่องอาจารย์ต้องบอกก่อนนะคะอันนี้มันทำนายโดยภาพรวมเขาเรียกว่า general reading ฉะนั้นอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่ามันไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านอยู่แล้วแต่อาจารย์อยากทำคลิปเป็นการกุศลที่อาจารย์ทำตลอดมา ห้าหก ปีแล้วนะคะยังคงทำต่อไปขอบคุณหลายๆท่านที่ติดตามอาจารย์มานะคะเป็นแฟนช่องของกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า หรือว่าเพิ่งมาติดตามกันในคลิปนี้อาจารย์ก็ยินดีต้อนรับมากๆนะคะก็อยากให้ดูเป็นแนวทางเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าแต่อาจารย์แค่อยากทำคลิปให้ทุกท่านดูเป็นแนวทางอาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะหรือว่าอาจสามารถเป็นกำลังใจมีพลังงานด้านดีๆกลับไปนะคะอาจารย์เชื่อเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปนี้อาจจะทำให้คุณมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะหรือว่าอะไรที่ต้องระมัดระวังก็เก็บเอาไว้นะคะสิ่งเหล่านี้มันอยู่ที่ตัวเราขอให้คุณดำเนินชีวิตอย่างมีสติและดูคลิปนี้อย่างมีความสุขเราไปเริ่มรับฟังรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับชาวปีวอกนะคะหรือว่าปีลิงนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเรามาดูเป็นแนวทางกันเลยทำนายจากไพ่พิฆเนศไพ่หินนะคะอันนี้พิเศษเข้ามาแล้วก็ไพ่ทาโรต์ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ Guidance อันนี้เป็น Pipe Stone นะคะ Ancestors อ่าสีแดงมาเลยนะคะสวยงาม เป็นหินสีแดงนะคะชื่อว่า Pipe Stone โอเค The Emperor, Nine of Swords, King of Wands, Seven of Pentacles, The Tower, Three of Swords, Six of Wands, The Lovers, Knight of Cups, The Magician, Knight of Swords, and the last one ใบสุดท้ายนะคะ จะเป็น The Hermit โอเค พลังงานขึ้นชัดเจนนะคะ ในเรื่องคำว่า ถ้าใครที่เป็นคนที่หมั่นคิดดีทำดีในรูปแบบต่างๆ โดยที่เราเองไม่เดือดร้อนด้วยนะคะ คือจะเป็นคนดีเป็นได้ แต่ต้องเป็นโดยที่ไม่เดือดร้อนนะคะ อาจารย์เชื่อว่าพลังงานของคำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังงานของความดีของคุณที่คุณทำอะค่ะ มันจะเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวเรา แล้วมันนำพาสิ่งดี เพราะว่าการกระทำและความคิดของตัวเราเอง เหมือนกับว่าเราดึงพลังงานแบบไหนเข้ามา คุณก็จะได้แบบนั้น คุณดึงพลังงานด้านลบ มันก็จะเป็นแบบนั้น ดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามา คุณจะได้แบบนั้นด้วยเช่นเดียวกัน พลังงานขึ้นคำว่าเอ่อมันมีเหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งดีๆกำลังคุ้มครองเราอยู่นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ขอเตือนเลยละกันนะคะ คือทุกอย่างมันมีสองมุมอยู่แล้วเนาะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดีค่ะ แต่มันแปลได้เหมือนกันว่าอย่าขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะเกินไปจนลืมว่าการกระทำของเราสำคัญที่สุด และความพยายามของเราสำคัญที่สุดนะคะ อันนี้คือจงมีสติบอกได้แค่นี้นะคะ ที่เหลืออยู่ที่ตัวเราปฏิบัติค่ะ อาจารย์ได้แค่เตือนนะคะ ถัดไปพลังงานมันขึ้นคำว่าคุณเองจะมีอำนาจมีบารมีเพิ่มมากขึ้น หรือว่ามีแรงกำลังในการต่อสู้ มีแรงกำลังในการฮึดสู้ในการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้น แล้วพลังงานมันขึ้นคำว่ามีแรงดึงดูดในชีวิตของคุณเข้ามาสูงมาก มันเหมือนกับว่าเสน่ห์แรงดึงดูดเข้ามาสูง จะบอกว่าเสน่ห์เป็นพิษได้ไหม <laughs> อาจจะเป็นได้เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าคำว่าเสน่ห์เป็นพิษหมายถึงว่าอะไร คือมันอาจจะมีคนมาให้ความสนใจเราเยอะ มีคนมาชอบเราเยอะก็ได้นะ หรือว่าเราเป็นที่แบบจุดจุดจุดเหมือนแบบมีคนแบบอ่า center of attention นะคะ มันสปอตไลท์มันลงมาที่คุณน่ะ เหมือนมีคนมาให้ความสนใจเรา มีคนอ่าอยากรู้จักกับเรานะคะ เราอาจจะมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นในสายงานที่คุณทำอ่าหรือว่ามีคนอยากรู้จักกับเราเพิ่มมากขึ้น มันมีทั้งคนโอเคเข้ามาแล้วก็คนที่หวังผลประโยชน์หรือหวังผลอะไรก็ไม่รู้จักเรา ฉะนั้นต้องดูคนดีๆนะคะ จะเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อน มาเป็นคนที่แบบเป็นคนรู้ใจกันหรืออะไรก็ตามแต่ให้ดูดีๆละกัน เพราะว่ามันจะเป็นปีที่คุณอาจจะรู้จักคนเพิ่มมากขึ้น แต่อยู่ที่ตัวเราเองแหละว่าเราจะเปิดรับเข้ามาไหม เพราะว่าคุณอาจจะ มีกัลยาณมิตรดีๆเข้ามาก็เป็นได้ เพราะว่าพลังงานขึ้นคำว่ามันมีแรงดึงดูดให้คนอยากมารู้จักกับเราเยอะอะค่ะ หรือเราอาจจะมีเสน่ห์น่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสมี character เฉพาะตนมีเป็นคนที่มีความสามารถมีความเก่ง คือคนเรามีเสน่ห์ได้หลากหลายแบบนะคะ ไม่จำเป็นต้องสวยต้องหล่อเสมอไป มันไม่จำเป็นอาจจะเป็นความสามารถทัศนคติและอื่นๆนะคะ ที่มันทำให้เราดูมีเสน่ห์มากๆนะคะ เพราะว่าพลังงานมันขึ้นคำว่าเสน่ห์มาเลย แล้วก็รวมถึงโอแต่แปลกนะพลังงานมันขึ้นแบบเกี่ยวกับเรื่องคำว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างเดิมๆอาจจะให้กลับมาแก้ไขก็ได้ หรือกลับมารู้จักกันอีกรอบหนึ่ง เป็นคนก็ได้ หรือว่าอะไรที่มันสูญหายอาจจะกลับมาก็ได้นะคะ ในเชิงที่เป็นสิ่งของก็ได้ หรือว่า คุณเองต้องกลับไปทำอะไรเดิมๆเก่าๆก็ได้นะ หรือว่าต้องรื้องานเดิมๆงานเก่าๆตำราเก่าออกมาศึกษาใหม่เนี่ยมันเป็นได้หมดเลย มันเหมือนกับว่าเราเองต้องใช้ประสบการณ์เดิมๆเก่าๆออกมาใช้ในปีนี้นะคะ หรือว่าประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาปีนี้มันตอบแทนเราก็ได้ดีมากๆ แล้วพลังงานมันขึ้นคำว่าคุณจะทำงาน เหมือนบ้าระห่ำเหมือนกัน ในเรื่องการทำงานบางทีบางครั้ง เราอาจจะเจอทั้งประสบการณ์ที่ดีและไม่ดีปะปนมันถือว่าเป็นบทเรียนในชีวิตของเราอยู่แล้ว ฉะนั้นเราต้องทำใจยอมรับให้ได้ว่าทุกคนเจอหมดแม้กระทั่งตัวอาจารย์เองนะคะ คือต้องบอกแบบนี้ว่าพลังงานของคุณอะปีนี้มันเป็นปีของคำว่ามั่นคง คุณแบบ คุณมีอำนาจมากหรือว่าคุณอาจจะเรื่องการทำงานคุณไปฉลุยมาก มันมันเหมือนกับว่า มันได้ดีอะหรือว่ามันมีโอกาสที่จะดึงดูดผลประโยชน์เรื่องเงินเข้ามาดีมากๆนะคะ แล้วก็มีความมั่นคงแบบเยอะขึ้นกว่าเดิมมาก มันเห็นความชัดเจนในเรื่องเส้นทางชีวิตของคุณ หรืออนาคตของคุณ มันเหมือนมันมันเหมือนกำลังโปรยด้วยกลีบกุหลาบอะ <laughs> ต้องบอกแบบนี้นะคะ ไปได้ฉลุยแล้วก็ สิ่งบางอย่างมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยต้องเจอประสบการณ์เจอเหตุการณ์ที่แบบรู้สึกว่าไม่ได้ดั่งใจเราก่อนที่จะได้ดีก็ได้ มันอาจจะมีบ้างนะคะ แล้วก็คุณจะได้รับการเรียนรู้บทเรียนอะไรต่างๆ เพิ่มมากมายในปีนี้นะคะ แล้วก็ตัวคุณเองจะมี choice มากขึ้นในการทำต่างๆ ในสิ่งต่างๆ อย่างเช่นอาจจะแบบมีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทาง มีคนดึงตัวเราไปทำงานก็ได้ มี มีคนป้อนงานให้กับเราเยอะแยะมากมาย ได้รับโอกาสดีๆ เพราะพลังงานขึ้นคำว่าโอกาสดีๆ ที่มันอยู่ในกำมือของคุณนะคะ แล้วก็รวมถึงมันเกิดปาฏิหาริย์ พลังงานขึ้นปาฏิหาริย์ได้ด้วยนะคะ คือมันเหมือนกับว่าอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ บางทีบางครั้งบุญกุศล หรือว่าดวงชะตาของเราถึงเวลาของมัน มันก็หลีกเลี่ยงไม่พ้น อะไรที่มันแบบเราไม่ได้คาดคิดว่าเราจะได้อาจจะได้นะคะ อ่า บางคนอาจจะแบบเฮ้ยไม่คิดว่าจะได้งานนี้อยู่ดีได้อะไรเงี้ย มันจะเป็นได้หมด คือมันเหมือนกับว่าอยู่ดีมันก็เหมือนได้อะไรมาแบบ โดยที่เหมือน ไม่มีเหตุบังเอิญ แต่มันก็เหมือนบังเอิญนะคะ มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ฉะนั้นมันเป็นคำว่าปาฏิหาริย์ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณดีมากๆในปี หกห้า ค่ะ ฉะนั้นยามขึ้นอย่าหลงระเริง ยามลงอย่าท้อ ถ้าอาจารย์พูดคำนี้เมื่อไหร่ มันแปลว่าดวงชะตาของคุณมันกำลังดีขึ้น มันไปได้ดี ดีขึ้นกว่าเดิม ฟื้นตัว พลิกฟื้นจากร้ายกลับกลายเป็นดี ประมาณนี้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ การงานแบบเจาะลึกว่าจะเป็นยังไงบ้าง Ace of Wands เห็นไหมโอกาสดีๆมันเข้ามาจริงๆนะคะ King of Pentacles โอกาสในเรื่องการทำเงินการทำงาน แต่มันอาจจะมีการอุปสรรคบ้างเล็กน้อยที่เราอาจจะต้องจัดการ แต่สิ่งที่มันเลวร้ายมันอาจจะออกไป หรืออะไรที่มันไม่ใช่ของเราเราก็จะไปจากมัน แล้วก็อาจจะเจอสิ่งใหม่ๆที่มันอาจจะดีมากกว่าเดิม และเตรียมรับสิ่งดีๆ คือเฉลิมฉลองเลยทีเดียวเห็นไหมพลังงานเป็นไปตามที่อาจารย์บอกแต่ต้นแหละ พลังงานขึ้นคำว่าตัวเราเองอาจจะมีคนคอยช่วยเหลือคอยยื่นโอกาสให้กับเรา หรือว่าตัวเราเองเอาเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโอกาสตรงนั้นก็ได้นะคะบางทีถ้าเราอยากจะได้เราอย่าคิดว่าโอกาสต้องวิ่งเข้าหาเราเสมอไปเราวิ่งเข้าหาโอกาสได้ค่ะแล้วเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้อาจจะมีมากกว่าด้วยนะคะฉะนั้นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากทำเราเราอยากได้งานตรงนี้เราอยากลองตรงจุดนี้ลองดูไม่เสียหลายอะไรจะได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเราถือว่าเราได้พยายามแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะฉะนั้นอาจารย์ขอเป็นกำลังใจสู้ๆนะ ถัดไปมันเกิดความมั่นคงในเรื่องการงานการเงินมันโคกันมากสำหรับตัวคุณแต่สิ่งหนึ่งบางทีความคิดของเราอาจจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นอาจจะมีความแปลกแตกต่างนะคะซึ่งบางทีบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ผิดหรอกแต่ก็ให้เรามาระวังแค่เรื่องอีโก้ของเราเท่านั้นเองถ้าเราลดในเรื่องอีโก้ของเราได้หรือเราไม่ได้มีเราใช้อีโก้ให้ถูกเวลา อาจารย์ก็มองว่าโอเคนะคะบางทีบางครั้งเราอาจจะเป็นเจ้านายที่ต้องควบคุมคนเยอะฉะนั้นฟังความคิดเห็นของทุกคนด้วยเราใช้อีโก้ต่อเมื่อยามจำเป็นเขาคุยไม่รู้เรื่องกับเราและหรือว่ามันเกินจะเยียวยาและค่อยใช้ถ้าไม่จำเป็นอย่าเอามาใช้นะคะแล้วก็พลังงานขึ้นคำว่ามันมีการเหมือนบางท่านอาจจะเปลี่ยนจากงานนี้ไปทำงานใหม่ที่มันเหมือนอัปเดตเวอร์ชันตัวเองมากกว่าเดิมหรือว่าเปลี่ยนตำแหน่ง โยกย้ายสาขาหรือเปลี่ยนแผนกอะไรเงี้ยคือเป็นได้เหมือนกันมันเหมือนกับว่ามีการทำอะไรให้มันถูกล็อกเหมือนจิ๊กซอว์ที่เราเองกำลังไปหาจิ๊กซอว์อีกตัวนึงเพื่อไปต่อกับมันให้มันติดอะค่ะประมาณนี้นะคะแล้วก็พลังงานของบางท่านเนี่ยคือถ้าสมมติว่า ตัวเราเองทำงานเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารนะคะสื่อออนไลน์เด่นเหมือนกันนะคะเอ่อจริงๆมันเป็นพลังงานที่ที่ดีในหลายๆอาชีพนะต้องบอกไว้ก่อนนะคะอาชีพที่ไม่ผิดศีลธรรมแค่นั้นเลยไปได้ดีมากๆนะคะแล้วก็พลังงานขึ้นการเฉลิมฉลองคือความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันขึ้นความสำเร็จเข้ามาแล้ว หรือบางทีบางครั้งคุณอาจจะได้ข่าวดีในเรื่องการงานประสบความสำเร็จได้รับรางวัลได้รับความชื่นชมเป็นอย่างที่อาจารย์บอกเหมือนสปอตไลท์อ่ะมีคนแบบให้ความสนใจเราเป็นที่จับตาอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นได้หมดเลยนะคะเนื่องจากความสามารถของเราความเก่งและความขยันของเราก็เป็นได้หรือความพยายามที่เราพยายามมาตลอดปีหกสี่หรือหลายๆปีที่ผ่านมาปีหกห้ามันกำลังจะตอบแทนเรานะคะจากความพยายามหรือเราที่สิ่งที่เราตั้งใจนั่นเองดีมากๆเลยค่ะแต่อย่างที่อาจารย์บอกนะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันขัดใจหรือไม่ได้ดั่งใจเราอยู่บ้างหรือบางทีบางครั้งเราอาจจะไม่ชอบคนนี้แต่เราต้องทำงานให้ให้ได้กับเขาเพราะว่าเราการทำงานอาจารย์บอกเสมอว่าบางทีบางครั้งต้องใส่หัวโขนบ้างเราอาจจะไม่ชอบใจคนนี้แต่ต้องมีความ professional ในการทำงานให้ได้กับทุกคนหากเป็นไปได้นะคะอ่ามันก็งานนะเนาะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ นึกถึงคำหนึ่งเลยนะวงการบันเทิงอะเนาะ <laughs> ของพี่ปามี่พูดเลยนะคือจะบอกก่อนว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราเราเราพยายามปรับแล้วกันนะคะแล้วก็พยายามปิดหูปิดตาในบางเรื่องที่เราอาจจะไม่ชอบคนคนนี้นะคะหรือว่าไม่ชอบงานงานนี้แต่มันเหมือนกับว่ามันเป็นหน้าที่หรือมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำแค่นั้นเลยฉะนั้นสู้ๆเป็นกำลังใจพลังงานขึ้นดีมากเนี่ยเตรียมรับข่าวดีในเรื่องการงานนะอ่าเนี่ยมันมันมีโอกาสที่จะได้งานได้ดีได้ดีมากกว่าเดิมนะคะหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเป็นได้หมดเลยนะคะหรือบางคนอาจจะกลับไปทำงานที่แถวบ้านเกิดตัวเองก็ได้เป็นได้หมดเลยนะคะเหมือนมันเป็นคำว่าสบายใจมากขึ้น มีความสุขมากขึ้นนะคะเป็นตามที่ ความสามารถของเรา มันเหมือนกับว่าเข้าล็อกอะเออต้องบอกแบบนี้นะคะเหมือนพลิกล็อกดีอะไรเงี้ยเข้าล็อกของเรานะคะพลิกจากร้ายไปกลายเป็นดีอะไรเงี้ยอ่า แต่เราจะได้เห็นอะไรบางอย่างนะคะมันเหมือนกับว่าบางทีเราจะได้ได้เจอคนที่ดีและไม่ดีปะปนเราจะรู้ว่าคนหลายๆประเภทเข้ามาหรืองานแบบนี้เราต้องดิวยังไงอะไรเงี้ยค่ะมันเหมือนกับว่ามันมีปะปนเข้ามาที่อาจารย์จะบอกแค่นั้นเลยนะคะสำหรับเรื่องการเรียนเป็นยังไงบ้างนะคะ The Devil อืม Judgment Queen of Wands Page of Swords ฝ่าฟันเหนื่อยเหมือนกันเนาะเรียนเนี่ยเออมันเหมือนกับว่าบางท่านอาจจะแปลว่าต้องสอบเยอะสอบบ่อยต้องพยายามหลายรอบถึงจะทำสำเร็จนะคะแล้วก็ต้องเรียนเสริมเรียนพิเศษบางท่านจะเรียนภาษาเรียนได้เลยบางท่านรอคอยที่จะไปต่างประเทศถ้ามีโอกาสไปได้เลยดีนะคะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยที่ต่างประเทศก็ได้นะคะสำหรับบางท่านในกรณีบางท่านเนี่ยมันเหมือนกับว่าอาจารย์หนูพยายามหลายรอบแล้วทำไม่สำเร็จไม่เป็นไรนะคะอาจารย์ก็จะบอกเสมอคนเรามันมีความเก่งแล้วแบบความสามารถที่มันไม่เหมือนกันเรียกว่าพรสวรรค์ที่มันมันแตกต่างกันทุกคนนะคะคุณคุณอย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครและอย่ากดดันตัวเองและที่สำคัญที่สุดอย่าขี้เกียจแค่นั้นเลยนะคะแล้วพลังงานมันขึ้นคำว่าต้องฝ่าฟันถึงจะทำสำเร็จเนี่ยก่อนที่จะไปถึงแบบมงกุฎเนี่ยโอ้มันต้องเหนื่อยมันต้องฝ่าฟันมันต้องโอ้หลายอย่างนะคะคือการเรียนมันก็เลยเกิดขึ้นคำว่าพยายามต่ออีกนิดนึงนะมันเกือบสำเร็จแล้วถ้าอะไรที่มันไม่ใช่ของเราก็ไม่เป็นไรเราถือว่าเราทำทำเต็มที่แล้วพยายามสุดความสามารถและฉะนั้นอย่าดูถูกตัวเองอาจารย์เชื่อว่าคุณจะค้นหาตัวเองเจอมากยิ่งขึ้นแล้วก็เรื่องการเรียนบางท่านเนี่ยพยายามจนกระทั่งสำเร็จก็เป็นได้เพราะว่าพลังงานขึ้นความสำเร็จเหมือนกันมันยังขึ้นว่ามันยังมีโอกาสยังมี choice เอ่อยังมี chance นะคะที่จะทำสำเร็จมียังมีการเปิดทางในเรื่องการเรียนอยู่มากเหมือนกันอืม มีโอกาสมากๆเลยนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์เห็นมันเหมือนกับว่า บางท่านอาจจะ มีการเรียน เรียนบางอย่างที่มันเหมือนไม่ตรง เหมือนแค่เรียกว่าท้าทายความสามารถเราอะค่ะ มันเหมือนไม่ตรงสายไม่ตรงกับที่เราคิดเอาไว้หรือว่าไม่ตรงกับที่พ่อแม่วางเอาไว้ก็ได้คือเปรียบเทียบฟังคือมันเหมือนกับว่าเราจะได้ทำในสิ่งที่เรารักมากยิ่งขึ้นหรือเราจะมี choice ให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นมันเหมือนเป็นการพลิกหรือเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเรียนพอสมควรเลยนะคะไม่ว่ายังไงก็ตามแต่อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณขยันอดทนสู้ๆนะคะแล้วก็อย่าย่อท้อขอให้คุณมีกำลังใจในการทำทุกอย่างเพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่เหมือนจุดเริ่มต้นในอนาคตมันมีอะไรอีกไกลที่มันมันท้าทายเราอยู่เสมอในความเป็นมนุษย์ของเรากันนะคะอ่ะฉะนั้นเป็นกำลังใจค่ะเรามาดูนะคะสำหรับเรื่องการเงินเป็นยังไงล่ะอืม Nine of Pentacles นะคะ เออแปลกนะ Eight of Cups นี่ขึ้นมาแทบแบบตลอดเลยนะคะในเรื่องการเงินของ หลายๆนักษัตริย์นะคะ Ten of Cups Four of Pentacles นะคะ Ace of Cups ในเรื่องการเงิน คือต้องบอกแบบนี้ว่ามันดีมากๆ โดยเฉพาะถ้าบางคนโสดค่ะ <laughs> บางคนบอกอาจารย์คะ หนูรีบโสดเลยค่ะ เงินหนูจะได้ดีไม่เกี่ยวนะคะ แต่บางท่านน่ะ มันเหมือนกับว่าในกรณีบางท่านแบบ อ่า เรียกว่าโฟกัสในเรื่องงานกับเงินมากๆ เงินเข้ามาดี บางคนโสดแล้วรวย เพราะว่ามันไปมีโอกาสได้ไปโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินไง ประมาณนี้ แล้วก็เรื่องเงินบางท่านอาจจะได้มรดกตกทอด บางท่านอาจจะแปลว่าได้อสังหา หรือขายบ้านขายรถขายที่ดินหรือปล่อยเช่าได้ บางท่านมีโอกาสที่จะเงินเข้ามาหลากหลายช่องทาง เงินดีมากๆค่ะ ปีวอกเงินดีมากปีนี้ ดีแบบดีมากอะ ต้องบอกแบบนี้ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บด้วย แล้วคุณก็จะมีสติในการใช้ตังค์มากยิ่งขึ้น มันเหมือนกับว่าคุณจะรู้ว่าเออส่วนนี้ฉันใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้นะ ฉันใช้ใช้จ่ายชีวิตประจำวัน อันนี้ชดใช้หนี้สิน อันนี้เก็บไว้ อันนี้อาจจะให้พ่อแม่บางคนอาจจะทำบุญ แล้วแต่คน แยกเงินนะคะ ไม่เหมือนกันเนาะ แต่อันนี้คือพูดให้ฟังเฉยๆว่าคุณจะมีเวของคุณมากยิ่งขึ้นในการวางแผนการเงินของคุณเพื่ออนาคตที่มั่นคงและสดใส นะคะ บางท่านอาจจะใช้แบบในมือถืออะเขียนในแต่ละวันเลยว่า เอ๊ะ ใน ในบางคนแท็บเล็ตเนาะ มีแบบ เฮ้ย วันนี้เราใช้เท่านี้ เรา เรามีเป้าหมายเท่านี้ เราจะเก็บเงินหยอดกระปุกเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้ คือทำเถอะ ปีหกห้ามีโอกาสได้เงินดีมาก แล้วเก็บเงินได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็บางท่านอาจจะแปลว่าสลัดจากคนที่มันไม่ดี คนที่มันไม่ใช่ บางคนกำลังโดนเอาเปรียบในเรื่องเงิน คุณจะตาสว่างมากยิ่งขึ้น ในกรณีบางท่านโดนเอาเปรียบเรื่องเงินอยู่นะคะ หรือว่า อีกหนึ่งอย่างก็คืออย่าให้ใครหยิบยืมตังค์ ถ้าเป็นไปได้นะคะ อาจจะได้คืนยากหรือไม่ได้คืนเลย อ่า แต่การเงินของคุณบางท่านอาจจะเสียเงินไปกับพวกเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าไอ้นู่นพังไอ้นี่เสียก็ซ่อมตามปกติค่ะ แต่คุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรอะค่ะ บางท่านอย่างที่อาจารย์บอกคือออกแบบเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ หรือว่ารถยนต์ก็ได้เป็นได้หมดเลย คืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่จำเป็น บางท่านอาจจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ ซื้ออะไรที่รู้สึกว่า เฮ้ย เราอยากจะตอบแทนตัวเองในปีใหม่นี้เพื่อแบบนี้นะ ให้เราแบบเหมือนแบบบรรยากาศดีมากยิ่งขึ้น อ่า บางคนอาจจะแบบมีคอนโดมีอะไรเงี้ย เป็นได้หมดเลยนะคะ แต่มันเหมือนกับว่า ตัวคุณมันเหมือนการเงินของคุณมันฟื้นตัวมากเลยนะ มันดีขึ้น มันดีกว่าเดิม อ่ะ บางท่านถ้าดีมันถ้าดีอยู่แล้วอาจจะดียิ่งขึ้น แต่ถ้าบางคนที่มันไม่ดีมันอาจจะแปลว่ามีเพิ่มเข้ามาหน่อยนึง คือเพิ่มเข้ามาไม่ได้เดือดร้อนอะไรอะ เรียกว่า คือเหลือกินเหลือใช้หรือว่ามันมีพอที่จะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของคุณได้ บางท่านอาจจะใช้เงินไปกับกับบริวารกับครอบครัวกับลูกน้องเยอะเหมือนกันเท่านั้นเองแต่มันก็หามาได้เรื่อยๆไม่ได้ลำบากอะไรไม่ได้ลำบากค่ะอาจารย์มองแบบนี้ไม่ลำบากแต่ก็ใช้เงินอย่างมีสติละกันเพราะว่าอาจารย์ก็ยังเชื่อว่าคุณจะมีโอกาสเก็บเงินได้อยู่หรือมีสติในการใช้ตังค์มากยิ่งขึ้นแต่ถึงอย่างไรถึงแม้อาจารย์จะบอกว่าต้องมีสติในการใช้อ่าเขาเขาเรียกไงนะคุณจะมีเงินเข้ามาเยอะแต่คุณก็ต้องมีสติในการใช้ตังค์เท่านั้นเองนะคะอ่าเรามาดูต่อนะคะสำหรับคนโสดนะคะเอาโสดสนิทก่อนว่าเป็นยังไงบ้างแต่อาจารย์จะรวมกันเลยนะคะทั้งโสดสนิทแล้วก็คนที่มีสถานะไม่ชัดเจนคลุมเครือแล้วแต่ไพ่จะบอกค่ะเขาบอกยังไงก็พูดแบบนั้นนะคะ Four of Cups Page of Wands นะคะ Five of Swords Queen of Pentacles สำหรับคนโสดอาจารย์มองว่ามันมี choice เข้ามาแต่เราไม่เลือกก็ได้หรือว่าอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจหรือยังไม่ถูกใจประมาณนี้นะคะคือสำหรับคนโสดเนี่ยมันอาจจะแปลว่ามีความสุขบนกองเงินกองทองอย่างที่อาจารย์พูดแต่ต้นว่าบางคนโสดแล้วรวยค่ะบางคนบอกรีบค่ะรีบค่ะตอนนี้เอาเงินก่อนเอาพูดตรงๆนะใน เรียงลำดับชีวิตให้ถูกต้องถ้ามีเงินเดี๋ยวทุกอย่างมันก็มาเอง <laughs> ฉะนั้นเอ่อ เอ่อไม่มีเงินลำบากนะคะไม่มีเงินนี่ดำเนินชีวิตต่อยากเลยนะคะไม่มีแฟนยังเพราะว่านะ <laughs> ฉะนั้นอ่าถ้าสมมติว่าพลังงานขึ้นแบบนี้มันเหมือนกับว่าตัวเราเองอ่ะอาจจะยังไม่ได้มุ่งในเรื่องความรักก็ได้สำหรับบางท่านหรือบางท่านอาจจะรู้สึกว่าคุยขำๆคุยเล่นๆไม่ผูกมัดอ่ะมันอาจจะมีเข้ามาค่ะในกรณีนี้แต่ถ้าผูกมัดจริงจังอ่ะอาจารย์มองว่ายังไม่ถึงเวลาหรือว่าอาจจะยังไม่ได้มี choice ที่โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้ามามันจะเป็นแบบนี้นะคะมันเหมือนเป็นการแข่งแย่งต้องระวังนิดนึงว่าคนที่เข้ามาอาจจะมีทั้งแบบ เหมือนเหมือนไม่ได้จริงใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดคุณต้องดูดีๆนะคะอย่ายิ่งโหยถ้ายิ่งโหยหาเรื่องความรักจะยิ่งไม่มีบอกไว้เลยนะถ้าคุณยิ่งแบบโหยหาจะต้องมีใครสักคนอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะยิ่งไม่มี นะคะเราต้องเห็นคุณค่าในตัวเราเองรักและเคารพและ respect yourself ให้มากๆอาจารย์ก็เชื่อว่าถ้าเมื่อถึงเวลามันมาของมันเองรอไปก่อนสำหรับคนที่ไม่ชัดเจนคลุมเครืออาจารย์ก็มองว่าถ้าสมมติว่าคุยกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วรู้สึกว่ามันไม่มีความคืบหน้าน่าจะไม่ใช่แล้วแต่ถ้าสมมติว่ามันรู้สึกว่าต่างคนต่างแบบมีการปฏิกิริยาโต้ตอบกันเรื่อยๆอาจารย์มองว่าถ้าในกรณีแบบนี้ไม่ได้หายจากกันไปไม่ได้แบบมามาหายหาย on off เดี๋ยวเดี๋ยวรักกันเดี๋ยวเลิกกันอาจารย์มองว่ามีโอกาสถึงขั้นได้เป็นแฟนกันนะคะมีการพัฒนากันต่อเนื่องอยู่ ดี สำหรับคนที่มีแฟนหรือคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ อืม บางทีบางครั้งเนี่ยเหมือนไม่ไว้ใจกันหรือเปล่าสำหรับคนที่เป็นแฟนกันมีอะไรเรื่องหึงหวงมีอะไรคือต้องบอกแบบนี้นะ อาจารย์ถึงบอกแต่ต้นว่ามันเหมือนกับว่ามีเสน่ห์มากๆเสน่ห์เป็นพิษหรือเปล่านะคะ <laughs> คือ อ่าสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วรักษาศีลธรรมข้อสามให้มากที่สุดนะไม่ว่าตัวคุณหรือแฟนคุณก็ตามแต่เพราะว่า บางทีบางครั้งอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาในเรื่องความรักก็ได้ทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน มีการทะเลาะกัน ทะเลาะจากบุคคลอื่นได้ด้วย หรือเรามาระวังในเรื่องคำว่าชู้สาวหรืออะไรก็ตามแต่หรือระยะทาง หรือว่ามีคนไม่เห็นด้วยในการคบกัน คือเป็นได้หมดค่ะ เป็นอุปสรรคในเรื่องความรัก ถ้าคุณทั้งสองคนจับมือกันไม่แน่นพอ มันมีโอกาสที่จะไปจากกันนะคะ อาจารย์ไม่อยากใช้คำพูดนี้ แต่มันเป็นคำเตือน ถ้าสมมติคุณอยู่เหนือดวงได้จับมือกันแน่นพอเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิม มันมีโอกาสที่คุณทั้งสองคนจะได้กลับมาคุยกัน ปรับความเข้าใจกัน มันยังมีโอกาสที่จะจับมือกันแน่นพออยู่ค่ะ มันยังมีโอกาสบอกไว้เลยสำหรับคนที่แต่งงานไปแล้วนะคะ คือมันก็ไปเรื่อยๆค่ะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วคือแบบ อ่า ก็เหมือนพ่อแง่แม่งอนบ้าง ทะเลาะกันบ้าง แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปจากกันนะคะ ฉะนั้นอันนี้ทุกอย่างเป็นคำเตือนนะ ไม่ใช่ว่าทุกคู่จะต้องเป็นตามที่อาจารย์พูดนะคะ อันนี้คือทำนายฟรีโดยภาพรวม ฉะนั้นดูแล้วนำไปแค่เตือนใจตัวเอง แล้วก็เป็นแนวทางระวังเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้ามันจะเกิดขึ้นอ่ะอยู่เหนือดวงอ่ะจำคำเตือนของอาจารย์เอาไว้แค่นั้นเองนะคะสำหรับเรื่องสุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะอ่าเรามาระวังในเรื่องคำว่าโรคเก่าจะกลับคืนมา เราเคยทำหรือเลยเคยเป็นสมมติเราภูมิแพ้เราไปอยู่กับตรงฝุ่นก็ต้องเป็นอีกรอบนึงเนี่ยให้เรามาระวังบางคนอาจจะเคยปวดคอบ่าไหล่ตอนนี้เรากลับไปทำพฤติกรรมเดิมๆคือนั่งนานๆไม่ได้ยืดเส้นยืดสายอะไรเงี้ยก็กลับมาเป็นได้แล้วก็เรามาระวังโรคที่เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ความคิดของเรากรดไหลย้อนกระเพาะนะคะหรือว่าระบบภายในที่เกี่ยวกับน้ำต่างๆนะคะหรือว่าประจำเดือนมาไม่ปกติสำหรับคุณผู้หญิงไปตรวจบ้างนะคะภายในตรวจปีละครั้งถือว่าเป็นเรื่องที่ควรทำนะคะแล้วก็ เรามาระวังเรื่องการแพ้ภูมิแพ้ต่างๆนะคะไข้หวัดคัดจมูกต่างๆมีนิดหน่อยนะคะซึ่งเราเองต้องเอ่อพยายามออกกำลังกายบ้างหรือว่าทานอาหารที่มีประโยชน์และรวมถึงนอนหลับให้เพียงพอนะคะสำหรับเรื่องการทำบุญนะคะอาจารย์บอกเสมอพ่อแม่บุพการีผู้มีพระคุณสำคัญอันดับต้นเลยอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามีสองมุมมีมุม dark มีมุมสว่างนะคะถ้าในมุมสว่าง มีพ่อแม่ที่ดีพ่อแม่บุญธรรมพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายใครก็ตามแต่ที่ดีกับเราความกตัญญูเท่ากับความเจริญเป็นเรื่องจริงไม่เป็นอื่นนะคะดีมากๆถ้าอีกมุมนึงนะคะในมุม dark อาจารย์เข้าใจนะแล้วก็อาจารย์เห็นตามข่าวที่น่ากลัวเนี่ยอาจารย์ต้องพูดเลยว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่อง sensitive มากๆแล้วอาจารย์ก็บอกเลยว่าอยากให้ทุกคนกตัญกตัญญูเท่าที่เราไหวแล้วกันในกรณีที่แบบมุม dark มากๆนะ ทำเท่าที่เราไหวเพราะว่าอาจารย์เชื่อว่าแต่ละคนมีเหตุผลเป็นของของตนและรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่นะคะถัดไปทำบุญนอกบ้านเนี่ยอาจารย์ขออนุญาตเปิดนิดนึงนะคะว่าทำอะไรดีพลังงานมันจะเกี่ยวกับเรื่องการบริจาคของเก่าได้ด้วยอย่างเช่นเสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใช้แล้วโละเสื้อผ้าที่ยังใช้ได้อยู่ที่ยังแบบมีคุณภาพที่แบบพอจะส่งต่อให้กับผู้อื่นได้ทำเถอะหรือว่าหนังสืออ่าหรือว่าอื่นๆนะคะแล้วก็บริจาคพวกของกินของใช้ของบริโภคถวายกับพระสงฆ์ก็ได้หรือให้กับคนยากไร้เป็นการ แจกทานอะไรเงี้ยทำโรงทานคือไปร่วมบุญก็ได้นะคะหรือว่าไปแจกของกินของบริโภคให้กับผู้อื่นแล้วก็อาจจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นให้กับคนยากไร้ยิ่งดีนะคะทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จหรือสวดมนต์การสวดมนต์บทบททั่วไปอาจารย์แปะแล้วเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านด้วยจะยิ่งดีทุกครั้งที่สวดมนต์หรือว่าทำบุญในรูปแบบต่างๆนะคะอ่าอ้อบางคนอาจจะให้ จะบอกว่าให้กับพวกแบบของกินกับน้องหมาน้องแมวค่ารักษาพยาบาลสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือมูลนิธิช้างก็ได้นะคะทำได้หมดเลยดีมากๆทำกับสรรพสัตว์ก็ดี อ่ะก็ ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จก็กรวดน้ำลงดินบทกรวดน้ำหาได้ใน Google นะคะมีเยอะแยะมากมายนะแล้วก็สำหรับ ในกรณีบางท่านไม่ถนัดในการสวดมนต์นั่งสมาธินะคะหรือว่าไม่ไม่ได้จริงๆก็สามารถหากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิได้ค่ะวาดรูปวาดเขียนอยู่กับธรรมชาติอยู่กับน้องหมาน้องแมว social detox ค่ะละจากสื่อโซเชียลเสพสื่อที่เป็นด้านดีฟังเพลงปรับสมาธิฟัง ฟังเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้วแต่เราแต่ละคนมีไม่เหมือนกันบางคนเล่นโยคะบางคนออกกำลังกายบางคนหางานอดิเรกที่ตัวเองชอบนะคะไปหากิจกรรมที่ทำให้เกิดสมาธิและเป็นประโยชน์กับเราเถอะนะคะมันจะทำให้สมองเราปลอดโปร่งมากยิ่งขึ้นแล้วก็มันเป็นเหมือนการดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามาหาตัวคุณไว้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะอ่าเพราะว่าพลังงานของคุณนะคุณคิดยังไงเป็นอย่างนั้นค่อนข้างไวนิดนึง <laughs> พลังงานมันจะดึงเข้ามาไวนะคะอ่าอาจารย์ก็ไม่มีอะไรจะบอกแล้วก็ขอให้ตัวคุณและครอบครัวของคุณสุขภาพกายและใจแข็งแรงมากๆเพราะพลังงานของคุณไปในทิศทางที่โอเคมากๆและดีมากๆแต่สิ่งเหล่านี้อย่าไปหลงระเริงกับมันนะคะแล้วก็อะไรที่มันดีก็รักษามาตรฐานเอาไว้ถ้าอะไรที่มันไม่ดีก็แค่ระวังเอาไว้เท่านั้นเองนะคะทุกอย่างเราเองมีชีวิตอยู่ในกำมือของเราเราเป็นคนกุมดวงชะตาฉะนั้นกำหนดของดวงชะตาของตัวเราเองด้วยหนึ่งส่วนมันอาจจะมีดวงชะตาที่มันเป็นบุญหรือกรรมที่มันติดมาแต่อีกส่วนหนึ่งเราต้องกำหนดมันเองจงมีสติทุกๆย่างก้าวในชีวิตแล้วสิ่งต่างๆดีๆจะดึงดูดเข้ามาหาตัวคุณอย่างแน่นอนนะคะะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้มีสอง ไอ จี วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ